ซีเอ็ดสวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับไอนะคะไอมีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ เพียงคุณลูกค้าซื้อสินค้านะคะ ในร้านครบ 100 บาท ลูกค้าสามารถได้ซื้อสินค้าราคาพิเศษแบบนี้ได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นสินค้าตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวจะแนะนำเล่มแรกกันเลยนะคะ นี่เลยเล่มแรกนะคะ ชื่อหนังสือว่าเส้นทางสู่อิสรภาพทางการเงินอย่างแท้จริงนะคะ ลูกค้าสามารถแลกซื้อได้นะคะ เหลือเพียง 129 บาทเองนะคะ เล่มต่อไปที่จะแนะนำนะคะนี่เลย ชื่อเรื่องว่าติดจรวดทางความคิดแบบอีลอน มัสก์นะคะ อันนี้ลูกค้าสามารถแลกซื้อได้นะคะ เพียงราคา 99 บาทนะคะ เล่มที่ 3 นะคะ ที่จะแนะนำเป็นเล่มนี้เลย 100 แบบสวนผักนะคะ เหลือเพียง 30 บาทนะคะ คุ้มมากๆเลยจากราคา 160 บาทนะคะ แล้วก็อีกเล่มหนึ่งนะคะ ที่จะแนะนำชื่อว่าทางลัดศัพท์อังกฤษป .1 ถึงป .6 นะคะนี่แลกซื้อได้นะคะ เหลือเพียง 30 บาทเองนะคะ เล่มสุดท้ายที่จะแนะนำนะคะ เป็นเล่มนี้เลย ชื่อว่าหนูน้อยหัดอ่านนาฬิกานะคะ น้องๆหนูๆท่านใดที่กำลังสนใจเรื่องเวลา แนะนำเป็นเล่มนี้เลยนะคะ เหลือเพียง 30 บาทคุ้มมากๆเลยนะคะ อันนี้จะเป็นสินค้าตัวอย่างนะคะ แลกซื้อภายในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ถ้าลูกค้าไม่สะดวกหน้าร้านลูกค้าสามารถสั่งซื้อหนังสือนะคะ ผ่านเว็บ c1.com ได้นะคะ หรือว่าแฟนเพจ ซีเอ็ด ทุกสาขาได้เลยนะคะ ยังไงฝากโปรโมชั่นประจำเดือนกุมภาพันธ์ไว้ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะซีเอ็ดสวัสดีค่ะ